สวัสดีจ้าพี่น้อง เช้านี่ก็วันอังคารที่ 14 วันวาเลนไทน์ มื้อนี้สาวพินกับ <laughs> สมาชิกเฮาอยู่บ้านยโสจ้า ตอนนี้บุญรอดกับบี้กำลังมาเข้ามาในบ้าน สิไปสวน พร้อมสิไปสวนล่ะพี่น้อง เอาเพิ่นเข้ามานอนในบ้าน ส่วนในจาบพี่น้องเบิ่ง ในจาบ จาบนักเลงคัก ยกก้ามไว้เลยเด้อพี่น้อง เพิ่นสิตีหมู่บ่เนี่ย เออ ไม่ต้องร้องลูก เดี๋ยวพ่อใหญ่อาบน้ำอยู่ในห้องน้ำ เป็ดห่านถ่าขึ้นรถพี่น้อง เป็ดห่านถ่าขึ้นรถแล้ว พ่อใหญ่ยังอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำอยู่พี่น้อง อ่ะ สมาชิกเฮากะสิไปสวนในบ้านเนี่ยพี่น้อง สาวพินได้ สาวพินบ่เอาออกไปดอก สาวพินเอาไปเฮ็ดกับข้าวอยู่สวนกินดีกว่าพี่น้อง จ้ะ
โอ้ย
ออกมาเด้อพ่อใหญ่เอ้ย เพิ่นสมาชิกถ่าขึ้นรถแล้วนะพี่น้อง ไป เดี๋ยวเฮาสิไปสวนกันเด้อพี่น้อง กะไอ้รอดกับบี้เข้ามานอนในบ้าน ส่วนโบเบ้เพิ่นมีหมู่พี่น้อง เพิ่นมีหมู่อยู่ เพิ่นอยู่นำฝูงเพิ่นแปดโต เดี๋ยวเฮาไปฮอดสวน เฮาสิไปเบิ่งว่าเพิ่นเป็นจั่งใด สาวพินได้ออกมาสวนล่ะพี่น้อง เฮามาเบิ่งอันสมาชิกเฮาพี่น้อง ตอนเนี้ยบุญรอดกับบี้เข้ากลุ่มบ่ได้ เพราะว่าห่านที่อยู่ฟาร์มเนี่ย เพิ่นบ่รับกันพี่น้อง เพิ่นพากันไล่บุญรอดกับบี้ ทีเนี่ย บี้เนี่ยต้องเอาลงกรุงเทพฯนำ แต่บุญรอดเนี่ยก็ต้องไปกรุงเทพฯนำกันจ้ะ กับไอ้จาบ ก็คือว่าล็อตนี้เฮาสิกลับบ้านกรุงเทพฯสามโต นี่ห่านอยู่ตรงบุญศรีฟาร์มเฮาพี่น้อง ตรงนี้ ส่วนหนึ่งที่ออกมานอนตากแดด นี่จ้ะ ส่วนหนึ่งที่เพิ่นมานอนตากแดดอยู่นี่พี่น้อง นี่จ้ะ บาดเนี่ย ตรงเนี้ย ตรงนี้เฮาสิมีลูกเป็ดเทศ โบเบ้นี่สำบายแล้ว เพิ่นมีสมาชิกอยู่นี่แปดโต แปดตัวพี่น้อง กำลังใหญ่ รวมบี้โบ รวมโบกับเบ้แล้วก็สิเป็น 10 โต มันจะได้ตัวใหญ่กว่าหมู่พี่น้อง เพราะว่าน้องเพิ่นเพิ่งออกมาได้เดือนกว่า แต่เฮายังงงเลยว่า เป็ดเทศตัวนั้นหัวออกคือห่านนี่ สงสัยห่านผสมกับเป็ดเทศบ่พี่น้อง เนี่ย ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย หัวคือห่านแหม จะเฮาเบิ่งว่าเพิ่นใหญ่ขึ้นมันสิเป็นห่านลูกครึ่งห่านกับเป็ดเทศบ่พี่น้อง เพราะว่าเฮาขังรวมใส่กันเนาะ อ่ะ บาดนี้เดี๋ยวเฮาสิออกจากตรงนี้ก่อนพี่น้อง เพิ่นกำลังเว้ากัน ถ้าเฮามาอยู่นี่ห่านสิเสียงดังอีหลีพี่น้อง แต่ว่าให้เพิ่นตากแดดไปก่อน ยามมื้อเช้าเพิ่นสิตากแดดอยู่จั่งซี้จ้ะ เดี๋ยวเฮาสิพามาเบิ่งกิจกรรมที่น้องปองแป้งเพิ่นขึ้นมาเฮ็ดให้แม่ ก็คือว่า ทาสี ทาสีห้อง บอกบ่ต้องจ้างดอกเพิ่นว่านะ เดี๋ยวหนูทาเองว่าซั่น เฮาก็เลยไปซื้อสีมาจากโกบอนแต่เที่ยวก่อนเด้พี่น้อง เที่ยวก่อนขึ้นมาก็ทาแล้ว แต่ว่าวางมือไว้ซะก่อน เที่ยวนี้ก็ต้องวางมือไว้ซะก่อน เพราะว่าทาบ่แล้ว เพราะว่าเฮาก็สิได้ลงไปเฮ็ดงานกรุงเทพฯ ช่าง เบิ่งพี่น้อง ช่างกำลังคนสี โอ้ย ลูกสาวข่อย เป็นเบิดซุแนวเด้พี่น้องนี่ ช่างทาสีประจำฟาร์ม <laughs> จั่งใด๋ล่ะ เสร็จกี่ห้องละ ทาได้สองมื้อบ่ลูก ทาได้สองมื้อ นี่พี่น้อง ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย <laughs> พี่น้องเพิ่นทาสี เฮาไปให้เพิ่นผสมสีมาจากโกบอนให้ ซื้อมาห้าถังกับภายนอกอีกสองถัง ตอนนี้กะห้องนี้ทาแล้วแล้ว ตอนนี้น้องปองแป้งมาผสมสีให้ ก็คือห้องนี้ห้องออฟฟิศ อันนี้น้องปองแป้งกะทาแล้ว นี่จ้ะ น้องปองแป้งกะทาแล้วกับพ่อใหญ่ ทาแล้วเมื่อวาน เป็นว่าเมื่อวานแล้วสองห้องแล้วพี่น้อง คือน้องปองแป้งบอกว่า บ่ต้องจ้างหรอกแม่ เดี๋ยวหนูทาเองว่าซั่น ส่วนห้องนี่เบิ่ง บ่อยากให้เข้าไปเบิ่งพี่น้อง ห้องพ่อใหญ่เลี้ยงงัว เลี้ยงควายเฮา เดี๋ยวให้เพิ่นนี่ก่อน เดี๋ยวเฮาจั่งสิให้เพิ่นไปอยู่ทางหลังฟาร์ม เพราะว่าเฮาสิมีห้องพักอยู่ทางหลังอีกจ้ะ อันนี้ก็ห้าห้อง ห้าห้อง อันนี้ได้สามแล้ว สี่ ห้า อันนี้สองห้องนี่ตีทะลุกันพี่น้อง เป็นห้องกว้าง โอ้ย จาบอยู่นี่บ่ จาบ มื้อนี้จาบไล่ตีเฮาเบิดเช้าเด้อพี่น้อง มื้อนี้จาบจักลาวเป็นหยัง ถืกลมบ่บักหล่า เฮาเพิ่งกินข้าวแล้ว อันนี้จะเป็นห้องใหญ่พี่น้อง เฮาว่าเฮาสิ อันนี้แหละจั่งค่อยทาไปเรื่อย อันนี้เฮาก็ล้อมคอกไว้ กันเป็ดห่านเข้ามาพี่น้อง กันเป็ดกันห่านเข้ามา เพราะว่าตรงทะลุทางหลังเนี่ย เฮาสิเป็นฟาร์มห่านกับไก่ ไก่บ้านพี่น้อง ไก่บ้านอยู่ทางหลังเนี่ย นี่ก็ปิดล็อก ปิดล็อกประตูอย่างดีเด้อพี่น้อง บ่ให้เพิ่นเข้ามาเนี่ย เฮาก็สิล็อกไว้จั่งซี้พี่น้อง ก็สิบ่ให้ห่านเข้ามา แต่ว่าตรงนี้สิเอาตาข่ายอันนี้ไว้อยู่ พุ้นกำลัง อันนี้เฮาก็สิ ข้างหลังเนี่ย สาวพินก็บ่มีเวลามาอยู่ตลอดนะพี่น้องเนาะ ข้างหลังนี่ก็ใบไม้ใบไหลเต็มเลย เบิ่งต้นยอเฮา อันนี้เพิ่งตัดไป ขนุน คนงานเขาตัดไปกินแล้วพี่น้อง อันนี้กะบ่อกบ บ่อปลาดุก ตัวใหญ่พี่น้อง กบกับตัวใหญ่ อันนี้บ่อกบ บ่อปลาดุก ส่วนไก่เฮา นี่ไก่บ้านพี่น้อง แล่นนี่หลายๆ เยอะ เดี๋ยวเฮาสิแยกไอ้โต้ง ไอ้โต้งนี่เฮาก็ขายเด้อพี่น้อง เนี่ย พ่อพันธุ์ไก่ชน ไก่ตีเด้อพี่น้อง เนี่ย อันนี้คือพ่อในจับ ตัวใหญ่คุ้มฝูง จับสิคือพ่อมันเลย อันนั้นก็คือรุ่นพี่ในจับ สี่โต ห้าโต มื้อนี้เฮาว่าเฮาสิมาจับแยกคอกออกอยู่พี่น้อง คุณพี่น้อง มีไก่ตีเด้อพี่น้อง บุญศรีฟาร์มมีไก่จำหน่ายเด้อพี่น้อง ไก่ชน ไก่ตีเด้อ ทักมาได้เด้อจ้า บ่แพงพี่น้อง โตบ่จักร้อยดอก บ่กี่ร้อย เนี่ย อยากได้ไปตีแบบ เจ็บแล้วนี่ มื้อเช้าถืกได้จาตีแต่เช้าเฮา มันคึกอีหยังมันบุ เนี่ย เฮาสิมีไก่ชนอยู่ประมาณ ไก่ตีอยู่สาม โอ้ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 โต 10 โต 11 โตอยู่นี่ 11 12 โตอยู่คอกนี่ ส่วนอยู่ในคอกห่านก็มีอีก 10 12 12 13 14 15 อยู่นี่ อยู่นำห่านนี่มีอีกสามโตพี่น้องเนี่ย เพิ่นรอเด้เนี่ย ใผอยากได้ทักมาเด้อจ้า อันนี้ก็สิเป็นเป็ดเทศ เป็ดเทศกำลังวางไข่ ห่านกำลังวางไข่พี่น้อง ไอ้สาวนั่นเพิ่นตาบอด เหลืออันตาข้างเดียว ห่านตัวนั้นพี่น้อง เลยให้เพิ่นขังอยู่นำกันกับเป็ดเทศ นี่ไก่บ้าน เอ้ย ไก่ไข่ ไข่อยู่ว่าอีหล่ามื้อนี้ มื้อวานซื้อหัวอาหารไก่ไข่มา 550 พี่น้อง แพงหลายแม่ทางพี่ เนี่ย เดี๋ยวเฮาสิไปอันนี้ อันนี้ไก่ชน ไก่ตีเด้อพี่น้อง เนี่ย ไก่ตีเด้อนี่จ้า ไก่ตีนี่สามโตพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิแยกเพิ่นไว้ต่างหาก เพราะว่ามันตีกันเที่ยว มื้อเฮาขึ้นมามื้อแรก ไก่ตีกันตายพี่น้อง ตายตัวหนึ่ง เลยได้กิน คนงานเฮาได้กินต้มไก่ชนไก่ตีตัวหนึ่ง ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง เพิ่นตีกันตาย สงสัยถืกพ่อในจาบนี่แหละ เนี่ย ตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละคุมฝูงเด้พี่น้อง ตัวนี้แหละตีเอา เพราะว่าเลิงบ่ได้เด้นี่ เพิ่นคุมฝูงเด้ตัวนี้ ว่าไงครับ พี่น้อง ตัวใหญ่บ่ เดี๋ยวจักหน่อยสาวพินสิออกไปซื้ออันของ เพราะว่าเฮาสิไปซื้อซิงค์มาไว้ในเล้าห่าน เพราะว่าน้ำมันแฉะ เพิ่นเลี้ยงแล้วเพิ่นเทน้ำไว้นะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิไปซื้ออันนี้ไว้มาให้มันอันนี้ นี่พี่น้อง กำลังสนเสโฮเฮกัน เพราะว่าบุญรอดเนี่ย เฮาบ่ปล่อยกับบี้ถืกไอ้ฝูงเนี่ยตีเอา กำลังเล่น พอดีปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำ ทางนี้บ่ปั๊ม ไฟมันช็อตมั้งจ้า ก็เลยพ่อใหญ่กำลังเฮ็ดปั๊มน้ำอยู่ ไอ้จ๊าบ จ๊าบมันเจ็บ จ๊าบมันเจ็บ ไอ้ปังแป้งมา ไอ้จ๊าบไปมันตีแม่ <laughs> โอ้โห พี่น้อง ใส่เขาเราบอกจ๊าบ เอาด้วยกัน โอ้ ตีแบบถีบเลยพี่น้อง มาเด้อ ผู้ใดสิเอาไก่ไปตีเป็นไก่ชนพี่น้อง ทักมาได้เลย บุญศรีฟาร์ม จำหน่ายขายบักจ๊าบนำ ตีเก็บโพดไว้จ๊าบ ไปเลยเนี่ย โอเคพี่น้อง ไล่ไก่กันเด้อ มันตีข่อยมื้อนี่ ได้จ๊าบมื้อนี่ มันมานำกันดีๆ มึงนักเอาไว้ฟาร์มนะจ๊าบ นะพี่น้อง เพิ่นตีเฮาอีหลีเด้อพี่น้อง นี่มาอีกล่ะ น้องปองแป้งกำลังทาสีซอยพ่อ อ่ะ โอเคพี่น้อง เช้านี้ทักทายกันส่ำนี้เด้อ เดี๋ยวสิไปหาควายเฮาก่อนว่าเพิ่นใกล้สิออกแล้วยัง สาวจาน เอ้ย สาวมลดีเฮา เดี๋ยวเฮาสิจังสิถ่ายให้เบิ่ง สิไปหางัวหาควายพี่น้อง ขอบคุณหลายที่รับชมกันจ้า ขอบคุณหลายที่ซับสไครบ์เป็นหมู่เป็นพวกกัน ฝากให้กำลังใจกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายเด้อจ้า สวัสดีค่ะ